ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai War Machines ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุด และอัปเดตล่าสุดจากโลกแห่งการป้องกันประเทศ โดยเน้นไปที่ความภาคภูมิใจและพลังของกองทัพไทย วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ทำให้คนรักเครื่องบินรบและแฟนๆด้านการทหารตื่นเต้นเป็นพิเศษนั่นคือเครื่องบินรบรุ่นใหม่ F สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ยุทธเครื่องรุ่นถัดไปที่จะกำหนดนิยามใหม่ของความเป็นเจ้าแห่งน่านฟ้า และนำความสามารถขั้นสูงมาสู่สงครามยุคใหม่ เครื่องบินรบนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินอีกลำในท้องฟ้า แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความแม่นยำและความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกตั้งแต่การออกแบบ สมรรถนะระบบอาวุธและบทบาทที่อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์รบของอนาคต เครื่องบินรบ F สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาด้วยเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว คือเหนือกว่าศักยภาพของเครื่องบินรบใดๆในโลกตั้งแต่โครงสร้างอากาศพลศาสตร์ไปจนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน ทุกส่วนถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ได้ความเร็วสูงสุด ความล่องหนและความคล่องตัวสูงสุดเมื่อมองครั้งแรก F สี่สิบเจ็ด ทำให้ประทับใจด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและล้ำอนาคต ลำตัวผลิตจากวัสดุคอมโพสิตขั้นสูงที่ไม่เพียงช่วยลดน้ำหนัก แต่ยังดูดซับสัญญาณเรดาร์เพื่อเพิ่มความล่องหน โครงสร้างของลำถูกออกแบบให้มีพื้นที่สะท้อนเรดาร์น้อยที่สุด ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากมาก หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ F สี่สิบเจ็ด คือเครื่องยนต์มันติดตั้งเครื่องยนต์คู่เจเนอเรชันใหม่ที่ให้แรงขับต่อ น้ำหนักสูงเป็นพิเศษทำให้เร่งความเร็วได้รวดเร็วรักษาความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ afterburner และยังสามารถทำท่ากลางอากาศที่เครื่องบินรุ่นเก่าไม่สามารถทำได้ เทคโนโลยี Adaptive Cycle ยังช่วยปรับสมรรถนะให้เหมาะกับสภาพการบิน เพื่อให้ได้ทั้งความประหยัดและพลังสูงเมื่อจำเป็น แม้ความเร็วและความคล่องตัวจะสำคัญ แต่สงครามทางอากาศสมัยใหม่ต้องการมากกว่านั้น F สี่สิบเจ็ด มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินแบบบูรณาการที่รวมข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์ และแสดงให้ผู้บินเห็นภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์ คอกพิทติดตั้งหน้าจอพาโนรามาระบบเล็งด้วยหมวกนักบินและคำสั่งเสียงทำให้ผู้บินโฟกัสกับภารกิจได้เต็มที่ ปัญญาประดิษฐ์ยังช่วยวิเคราะห์เป้าหมาย จัดลำดับภัยคุกคาม และแนะนำยุทธวิธีในระหว่างการต่อสู้ ด้านอาวุธ F สี่สิบเจ็ด โดดเด่นไม่แพ้กันมันมีทั้งช่องบรรทุกอาวุธภายในเพื่อคงความล่องหน และจุดติดตั้งภายนอกเพื่อความหลากหลายของภารกิจ สามารถยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ระเบิดนำวิถีแม่นยำ และขีปนาวุธอากาศสู่พื้นรุ่นใหม่ รวมถึงติดตั้งอาวุธพลังงาน Directed Energy เช่นเลเซอร์ขนาดกระทัดรัดสำหรับสกัดขีปนาวุธที่เข้ามา ด้วยคลังแสงนี้ F สี่สิบเจ็ด สามารถปรับตัวได้ทั้งภารกิจครองอากาศ โจมตีภาคพื้นหรือแม้แต่ลาดตระเวน ความอยู่รอดในสนามรบถูกวางไว้เป็นหัวใจขององค์การออกแบบ F สี่สิบเจ็ด ความล่องหนช่วยให้ตรวจจับได้ยาก แต่หากต้องเผชิญหน้าก็มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงสำหรับรบกวนเรดาร์ศัตรู หลอกระบบนำวิถีขีปนาวุธและปล่อยมาตรการต้านขีปนาวุธเพื่อเพิ่มโอกาสรอด ระบบควบคุมการบินขั้นสูงยังทำให้เครื่องคงความเสถียรแม้ในสภาวะสุดขั้ว F สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้พร้อมสำหรับการอัปเกรดในอนาคต โครงสร้างแบบ modular ช่วยให้ติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อเพิ่มความแม่นยำของระบบเล็ง หรือการปรับแต่งฮาร์ดแวร์เพื่อเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์ มันพร้อมปรับตัวตามวิวัฒนาการของสงคราม สำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะในบริบทของไทยเครื่องบินรบอย่าง F สี่สิบเจ็ด อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญในยุคที่การแข่งขันด้านศักยภาพทางอากาศเข้มข้นขึ้น การมีเครื่องบินที่รวมความเร็ว ความล่องหนเซ็นเซอร์ขั้นสูงและอาวุธหลากหลายจะทำให้กองทัพอากาศไทยได้เปรียบอย่างมหาศาล ทั้งในด้านการป้องกันและการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตร กองทัพไทยมีนโยบายพัฒนายุทโธปกรณ์ให้ทันสมัย การนำ F สี่สิบเจ็ด เข้าสู่กองทัพอากาศไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถป้องกันประเทศ แต่ยังเปิดโอกาสด้านความร่วมมือทางเทคโนโลยี การฝึกนักบินและการซ่อมบำรุงภายในประเทศเครื่องบินนี้ยังสามารถใช้ในภารกิจที่ไม่ใช่การรบ เช่นการบรรเทาสาธารณภัย การลาดตระเวนทางทะเลและการเฝ้าระวังชายแดน สำหรับนักบิน F สี่สิบเจ็ด ให้ประสบการณ์การควบคุมที่ยอดเยี่ยม คอกพิทถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ผสานกับ เอ ไอ เพื่อช่วยลดภาระการตัดสินใจเครื่องจำลองการบินเสมือนจริงช่วยให้นักบินฝึกฝนสถานการณ์รบได้สมจริงโดยไม่ต้องเสี่ยงในภารกิจจริง การบำรุงรักษาก็มีความล้ำสมัย ระบบตรวจสอบสุขภาพเครื่องจะทำงานตลอดเวลาเพื่อแจ้งเตือนช่างซ่อมเมื่อมีปัญหา ลดเวลาหยุดซ่อมและทำให้พร้อมรบตลอดเวลา โครงสร้างแบบถอดเปลี่ยนได้ง่ายยังช่วยให้การซ่อมและการอัปเกรดทำได้รวดเร็ว ในแง่ภาพลักษณ์ระดับนานาชาติการประจำการของ F สี่สิบเจ็ด จะส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยพร้อมปกป้องอธิปไตย และสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศทุกประเภท ท้ายที่สุดแล้วเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่าง F สี่สิบเจ็ด จะมีบทบาทสำคัญในอนาคตของสงครามทางอากาศ การผสาน เอ ไอ เครื่องยนต์ล้ำสมัยความล่องหนและความสามารถหลากหลายทำให้มันเป็นเครื่องบินรบที่เปลี่ยนกติกา สำหรับไทยการครอบครองเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงเพิ่มพลังป้องกันประเทศ แต่ยังสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าท้องฟ้าของเราปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม Thai War Machines หากคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวของ F สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปของเราเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ สนับสนุนเราต่อไปแล้วพบกันในตอนหน้าขอให้ประเทศไทยแข็งแกร่งเสมอ